ประเพณีและวัฒนธรรม ภาคกลางดินแดนแห่งความหลากหลายทางประเพณีและวัฒนธรรมที่มีความน่าสนใจไม่น้อยกว่าภาคอื่นของไทย เพราะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์มนต์ขลัง ชวนให้น่าขึ้นไปสัมผัสความงดงามเหล่านี้ยิ่งนัก ภาคกลางมีทั้งสิ้น ยี่สิบสอง จังหวัด ตัวอย่างประเพณีนะคะ หนึ่ง ตักบาตรเทโวโรหณะ ลงแขกเกี่ยวข้าว รับบัว
อาหารภาคกลาง อาหารภาคกลางเป็นประดิษฐกรรมทางวัฒนธรรมที่เกิดจากการผสมผสานวัฒนธรรมจากหลากหลายเชื้อชาติ ได้แก่ จีน อินเดีย ลาว เขมร พม่า เวียดนาม และประเทศจากชาติตะวันตกที่เข้ามานับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา อาหารภาคกลางจึงเป็นอาหารที่มีความหลากหลายทั้งในด้านการปรุงรสชาติและการตกแต่งที่แปลกตา น่ารับประทาน มีความวิจิตรบรรจงประณีตที่ได้มาจากการถ่ายทอดวัฒนธรรมอาหารจากภายในวัง คนไทยภาคกลางรับประทานข้าวสวยเป็นหลัก การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อจะจัดเป็นสำรับ มีกับข้าวหลายอย่าง ตัวอย่างอาหาร ข้าวคลุกกะปิ แกงเขียวหวาน น้ำพริกกะปิ ต้มยำกุ้ง
สำหรับการแต่งกายของภาคกลางนะคะ การแต่งกายของภาคกลางในชีวิตประจำวัน ชายนุ่งกางเกงครึ่งน่อง สวมเสื้อแขนสั้น คาดผ้าขาวม้า ส่วนผู้หญิงจะนุ่งซิ่นยาว สวมเสื้อแขนยาวหรือแขนสั้นค่ะ
ลักษณะการแต่งตัวของคนภาคกลาง ผู้ชายสมัยที่ยังไม่เปลี่ยนระบบการปกครองจะนิยมสวมโจงกระเบน ใส่เสื้อสีขาว ที่เรียกว่าราชปะแตน ทรงผมด้านข้างจะตัดเกรียนจนเห็นหนังศีรษะ ด้านบนจะแหวกกลาง
ผู้หญิงนะครับ ก่อนการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนะครับผมนิยมใส่ผ้าซิ่นนะครับผมยาวครึ่งแข้งนะครับ และสไบนะครับผมเฉียงตามสมัยอยุธยานะครับผมและทรงผมเกล้าเป็นมวยนะครับผมและเครื่องประดับตกแต่งเพื่อให้สวยงามครับ
สถาปัตยกรรมของภาคกลาง เรือนไทยภาคกลางเป็นเรือนไทยประเภทที่นิยมที่สุด ถือเป็นฉบับของเรือนไทยที่เราคุ้นเคยกันดี ลักษณะของเรือนไทยภาคกลาง เรือนไทยภาคกลางมีลักษณะเป็นเรือนยกพื้นสูงใต้ถุนสูง สูงจากพื้นดิน เสมอศีรษะคนยืน รูปทรงล้มสอบหลังคา ทรงสูง ชายคายื่นยาว เพื่อกันฝนสาดแดดส่อง นิยมวางเรือนไปตามสภาพแวดล้อมทางทิศทางลมตามความเหมาะสม ยกใต้ถุนสูง สูงจากพื้นดิน ประมาณพ้นศีรษะ รวมทั้งระเบียงและชานก็ยกสูง
หลังคาทรงจั่วสูง ชายคายื่นยาว หลังคาทรงมณีหลา เรือนครัวทั่วไปจะมีจั่วสองด้าน ทำช่องระบายอากาศโดยใช้ไม้ตีเว้นช่อง หรือทำเป็นรูปรัศมีพระอาทิตย์ ชานกว้างทั่วไปมีปริมาณถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ทั้งหมด
อ่านะครับสำหรับการแสดงของภาคกลางนะครับก็ส่วนมากนะครับประเภทของการแสดงส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการ ระบำรำฟ้อนนะครับเช่นรำโทนเถิดเทิง นะครับลักษณะของรำโทนเนี่ยนะครับยกตัวอย่างลักษณะของรำโทนเนี่ยก็จะเป็นการ ร้องรำนะครับและมีดนตรีเข้าจังหวะ แต่การรำเนี่ยนะครับจะเป็นการรำตามความถนัดนะครับจะไม่มีท่ารำที่ตายตัวนะครับ การรำโทนเนี่ยการเล่น การแสดงเนี่ยการแสดงการแสดงเนี้ยมันจะเป็นการเล่น เต้นไปตามทำนองรำไปตามทำนองเฉยๆนะครับไม่ได้มีท่าที่ตายตัวนะครับต่อมาประเภทของ การเล่นที่เป็นเรื่องนะครับเช่นลิเกนะครับละครชาตรีแล้วก็เท่งตุ๊กนะครับพวกนี้จะมีคล้ายโนราคล้ายโขนคือมีการแสดง เป็นเรื่องเป็นราวที่มีทั้งบทพูดนะครับ บทร้องแล้วก็มี ดนตรีประกอบในบางส่วนนะครับซึ่ง ซึ่งจะอธิบายออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับและมีการแต่งตัวที่มีเอกลักษณ์นะครับรักษา และอนุรักษ์วัฒนธรรมความเป็นไทยในด้านการแต่งกายไว้ ด้วยนะครับ
ครับสำหรับดนตรีพื้นบ้านของ ภาคกลางนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องดีดสีตีเป่านะครับ โดยเครื่องดีดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจะเข้นะครับ เครื่องสีก็จะมีซอด้วงซออู้ เครื่องตีก็จะมีระนาด ฉิ่งฉาบเป็นต้น ส่วนเครื่องเป่าก็จะมีเป็นปี่ขลุ่ยนะครับ โดยจุดเด่นของวงดนตรี พื้นบ้านของภาคกลาง คือวงดนตรี วงปี่พาทย์เนี่ยนะครับ จะผสมผสานกับวงดนตรี หลวง ในตอนแรกใช้ปี่และกลองเป็นหลักนะครับ ต่อมาจึงเพิ่มระนาด ของวงเข้าไป ทำให้วงดนตรีขนาดใหญ่ และยังมี การขับร้องที่คล้ายคลึงกันนะครับ ได้รับการถ่ายทอดมา สืบกันมาให้เราได้เห็นกันนะครับ ในปัจจุบันนะครับ